สวัสดีครับพี่น้องชาวจังหวัด Chiang Mai นะครับ วันนี้ขอรายงานนะครับสถานการณ์ โควิด -19 วันนี้พบผู้ติดเชื้อรายใหม่นะครับจำนวน 164 รายนะครับทำให้เรามีผู้ป่วยสะสมอยู่ 2,037 รายนะครับ ซึ่ง ในส่วนนี้นะครับทีมงานของ สาธารณสุขก็จะได้บริหารจัดการดูแลนะครับให้ เข้าสู่โรงพยาบาลสนามหรือโรงพยาบาล ที่เหมาะสมกับอาการของเขาต่อไปนะครับ
ครับ สำหรับ การติดเชื้อโควิด -19 ในจังหวัด Chiang Mai วันนี้ก็เป็นวันที่ 12 ของการติดเชื้อแล้ว เราพบว่า เปอร์เซ็นต์การติดเชื้อของ ตัวอย่างที่เราตรวจจากห้องปฏิบัติการเนี่ยมีเปอร์เซ็นต์ลดลงเรื่อยๆ ก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีว่า เป็นสัญญาณว่าการควบคุมโรคในจังหวัด Chiang Mai มีแนวโน้มที่ดีขึ้น จากอัตราการติดเชื้อ จากกลุ่มตัวอย่าง วันช่วงแรกๆเนี่ยประมาณ 10% ของกลุ่มตัวอย่างที่พบเชื้อเป็นบวกก็ลดลงมาเหลือประมาณ 5% ใน 2 วันที่ผ่านมาเปอร์เซ็นต์การติดเชื้อลดลงมาเหลือ 1% ซึ่งก็เป็นที่น่ายินดีว่าโอกาสที่เราจะควบคุมโรคในจังหวัด Chiang Mai ก็มีความเป็นไปได้สูงขึ้น อย่างไรก็แล้วแต่ ยังมีความจำเป็นที่จะต้อง เข้าตรวจสอบการติดเชื้อในชุมชน ซึ่งมีความเป็นไปได้ว่าจากกลุ่มแรกที่มีการติดเชื้อในวันนี้ได้ มีโอกาสที่จะแพร่กระจายเชื้อในชุมชนต่างๆ ซึ่งทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัด ร่วมกับสำนักงานควบคุมโรค ก็ได้วางแผนที่จะเข้าสุ่มตรวจในพื้นที่ที่มีความเสี่ยง โดยเฉพาะ ความเสี่ยงจากนักศึกษา ความเสี่ยงจากนักท่องเที่ยวที่อาจจะผ่านเข้าไปใน หลายๆแห่ง หรือความเสี่ยงในครอบครัวที่มีการระบาดจากการสอบสวนโรค ดังนั้นในช่วงห่วงอีก 1 สัปดาห์ถัดจากนี้ไปทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดจะได้เข้าตรวจสอบในพื้นที่เหล่านั้น ซึ่งก็จะได้ข้อมูลเพิ่มเติมขึ้นมาว่ายังมีการติดเชื้อซ่อนเร้นอยู่ในจังหวัด Chiang Mai มากน้อยเพียงใด และก็จะได้ดำเนินการแก้ไขหรือรับผู้ป่วยเข้ารับการรักษาเพื่อควบคุมโรคไม่ให้การระบาดในรอบถัดไปจากนี้เกิดขึ้นได้โดยง่าย
สำหรับมาตรการในการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ของจังหวัด Chiang Mai นะครับเนื่องจากว่า ได้มี ข้อ กำหนดนะครับที่ออกตามมาตรา 9 แห่งพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินพุทธศักราช 2548 ฉบับที่ 20 นะครับ ลงวันที่ 16 เมษายน 2564 นะครับ ได้มีมาตรการนะครับที่ทางศบคได้กำหนดเพิ่มเติมขึ้นมานะครับทางจังหวัด ก็ได้มีการประชุมคณะกรรมการ โรคติดต่อจังหวัดนะครับแล้วก็มีข้อกำหนด นะครับซึ่ง มีการปรับ นะครับในส่วนที่เราได้ออกมาละ ไปส่วนหนึ่งแล้วเนี่ยนะครับให้มีความสอดคล้องนะครับกับ ข้อกำหนดฉบับที่ 20 นะครับซึ่ง มีประเด็นหลักๆนะครับอยู่ใน3คำสั่งดังนี้นะครับ ในคำสั่งที่ 37/2564 นะครับก็คือสถานบริการสถานประกอบการที่มีลักษณะคล้ายสถานบริการสถานบันเทิงผับบาร์คาราโอเกะและสถานประกอบกิจการอาบน้ำสถานประกอบกิจการอาบอบนวดหรือสถานที่มีลักษณะคล้ายกันทุกแห่งในจังหวัด Chiang Mai นะครับซึ่งเดิม เราได้มีคำสั่งปิดแล้วถึงวันที่ 23 อันนี้ นะครับก็จะต้องปิดต่อเนื่องจนถึงวันที่ 30 เมษายน 2564 นะครับ ในส่วนของคำสั่งฉบับที่ 38/2564 นะครับ เป็น ข้อกำหนดนะครับ ในส่วนของการบริการต่างๆนะครับซึ่งเราก็มีคำสั่งไปแล้วนะครับแต่ว่าก็ยกเลิกคำสั่งดังกล่าวนะครับแล้วก็ปรับใหม่ให้สอดคล้องนะครับกับ ข้อกำหนดฉบับที่ 20 นะครับก็คือ การจำหน่ายอาหารหรือเครื่องดื่ม ให้การบริโภคอาหารและเครื่องดื่มในร้านได้ไม่เกิน 21 นาฬิกานะครับ ในกรณีที่จะจำหน่าย อาหารและเครื่องดื่มนะครับเพื่อให้กลับไปบริโภคที่บ้านนะครับสามารถ จำหน่ายนะครับเพื่อให้กลับไปกินที่บ้านได้ นะครับจนถึงเวลา 23 นาฬิกานะครับซึ่งจะเป็นลักษณะการนำไปบริโภคที่อื่นซึ่งโดยเจตนาก็คือให้ไปกินที่บ้านนะครับ กรณีร้านอาหารที่ต้องให้ลูกค้าบริการตนเองนะครับเช่น บุฟเฟ่ชาบูหมูกระทะในลักษณะอย่างนี้นะครับต้องจัดพนักงานนะครับบริการให้แก่ลูกค้าโดยให้ห้ามลูกค้าตักอาหารจากจุดบริการร่วมกันนะครับ ในขณะเดียวร้านพวกนี้เนี่ยนะครับในระลอกที่ผ่านมานะครับ เขาได้เสนอรูปแบบที่เหมาะสมกับสอดคล้องของร้านของเขา ซึ่งคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดได้พิจารณาแล้วได้เห็นว่าเป็นวิธีการที่ปลอดภัยและ อนุญาตไปแล้วในส่วนนี้ท่านก็กลับมาถือเป็นบัตรเหมือนเดิมนะครับ ในส่วนของสุรานะครับเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับ อันนี้ก็ห้ามบริโภคนะครับหรือดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในร้านนะครับ อย่าลืมนะครับว่า เดิมร้านอาหารเนี่ยเราเปิดได้ตามปกติแต่ณขณะนี้โดยข้อกำหนด ฉบับที่ 20 นะครับท่านจำหน่ายในร้านได้ถึง 21 นาฬิกาเท่านั้นนะครับ สำหรับห้างสรรพสินค้าศูนย์การค้าคอมมูนิตี้มอลล์หรือสถานประกอบ การอื่นที่มีลักษณะคล้ายกันนะครับ เปิดได้ตามปกติแต่ถึงเวลา 21 นาฬิกานะครับทั้งนี้นะครับ ให้จำกัดจำนวนผู้ใช้บริการและงดเว้นการจัดกิจกรรมส่งเสริมการขาย ในส่วนที่เป็นตู้เกมเครื่องเล่นร้านเกมสวนสนุกงดให้บริการนะครับห้ามให้บริการนะครับ ร้านสะดวกซื้อซุปเปอร์มาร์เก็ตตลาดนัดกลางคืนตลาดโต้รุ่งถนนคนเดินนะครับก็เช่นกัน นะครับสามารถเปิดได้ตามปกติแต่ต้องไม่เกินเวลา 23 นาฬิกานะครับ สำหรับร้าน หรือสถานซึ่งปกติ เปิดบริการ 24 ชั่วโมงนะครับท่านก็ได้ถึงแค่ 23 นาฬิกาแต่สามารถนะครับเปิดบริการในวันรุ่งขึ้นได้ตั้งแต่เวลา 4 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับ สนามกีฬาสถานที่ออกกำลังกายยิมฟิตเนสเปิดบริการได้ไม่เกิน 21 นาฬิกานะครับ กรณีสนามกีฬานะครับ สามารถมีผู้ชมได้แต่ทั้งนี้นะครับก็จะต้องอยู่ภายใต้ข้อกำหนดในเรื่องของ 50 คนนะครับผม ในคำสั่งที่ 39/2564 นะครับเป็นการเรื่องการใช้อาคารสถานที่นะครับก็คือห้ามใช้อาคารสถานที่ของโรงเรียนสถาบันการศึกษาทุกประเภทเพื่อการจัดการเรียนการสอนการสอบการฝึกอบรมหรือการทำกิจกรรมใดๆที่มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมเป็นจำนวนมากทำให้เสี่ยงต่อการแพร่โรค เว้นแต่การใช้เป็นเอกเทศตามกฎหมายว่าด้วยโรคติดต่อหรือการใช้สถานที่เพื่อช่วยให้ความช่วยเหลืออุปการะหรือใช้สถานที่ในลักษณะ ดังนี้นะครับ ก็มีในเรื่องของการจัดการเรียนการสอนหรือการกิจกรรมเพื่อสื่อสารทางไกลด้วยวิธีอิเล็กทรอนิกส์นะครับ อันที่สองนะครับเพื่อช่วยเหลือสงเคราะห์อุปถัมภ์หรือให้การอุปการะแก่บุคคล อันที่สามนะครับการจัดเป็นการจัดกิจกรรมของทางราชการหรือกิจกรรมเพื่อประโยชน์สาธารณะโดยได้รับอนุญาตจากผู้ว่าราชการจังหวัด Chiang Mai ในฐานะประธานคณะกรรมการโรคติดต่อนะครับ สำหรับโรงเรียนหรือสถาบันการศึกษาที่มีขนาดเล็กที่มีจำนวนนักเรียน รวมทั้งโรงเรียนไม่เกิน120คนหรือโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนอันนี้อยู่ในลักษณะยกเว้นนะครับ ข้อ2นะครับห้ามนะครับ จัดกิจกรรมซึ่งมีการรวมกลุ่มบุคคลที่มีจำนวน รวมกันมากกว่า50คนเว้นแต่จะได้รับอนุญาตจากศูนย์ปฏิบัติการควบคุมโรคในพื้นที่นะครับนั่นก็คือเกิน50คนตั้ง ขอความอนุมัติเห็นชอบก่อนนะครับ หรือเป็นกิจกรรมที่ดำเนินการโดยพนักงานเจ้าหน้าที่นะครับอาทิเช่น เจ้าหน้าที่จะต้องไปออกจุดในการตรวจ เชิงรุกให้กับ บุคคลที่สงสัยว่าตัวเองติดเชื้อนะครับ หรือเป็นกิจกรรม ในพื้นที่ที่กำหนดเป็นสถานที่กักกันโรค นะ เช่นโรงพยาบาลสนามนะครับโดยให้ดำเนินการตามมาตรการป้องกันโรคที่ทางราชการกำหนดในรายละเอียดทั้งหลายนะครับทาง ศูนย์ข้อมูลข่าวสารนะครับของ จังหวัดนะครับทางศูนย์บัญชาการโรคโควิด -19 ก็จะได้นำเสนอนะครับในรายละเอียดต่อไปนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ พี่น้องชาวจังหวัด Chiang Mai นะครับที่ ได้ให้ความร่วมมือนะครับกับทางราชการในการปฏิบัติตามมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดนะครับขอบคุณครับ